ผู้หญิงหลายคนที่มาปรึกษานะคะ เขาจะ รู้แหละว่าสามีหมดรักแล้วนะ ไม่เหมือนเดิม แล้วบางทีเนี่ยตัวเขาเนี่ยก็รู้ค่ะว่า เขาไม่ควรจะรักผู้ชายคนนี้อีกแล้ว รู้แล้วว่าเขาไม่ซื่อสัตย์ นะ รู้สึกว่าอยากเลิกนะ แต่ มีความรู้สึกหลายๆอย่างปนเปกัน เช่น กลัวลูกเสียความรู้สึกนะคะ เนี่ยหลายคนที่ครูถึงบอกให้มาสะกดจิตให้เลิกรัก แล้วอยู่แบบเพื่อน อยู่กันแบบเพื่อนไปนะ เอ่อ เขาบอกว่าเขากลัวว่าสังคมมองเข้ามา มองเข้ามาไม่ดี เพราะว่าหลายๆคนที่มาปรึกษา เป็นคนที่มีหน้าที่การงานดี มีการศึกษาดี เป็นคนที่สังคมจับตามอง ไม่รู้สังคมจับตามองจริงๆ หรือเราคิดไปเองนะว่าสังคมจับตามองคู่ของเขาว่าจริงๆแล้วอ่ะ คนในสังคมอ่ะ เอาจริงๆพูดแบบไม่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 โลกสวยนะ ใครๆก็นึกถึงแต่เรื่องของตัวเองนั่นแหละ เขานึกถึงชีวิตของเขานั่นแหละ เขาไม่มานึกถึง เอ่อ เขาวิจารณ์เราอะ สมมุตินะ เขาวิจารณ์ครอบครัวเรา วิจารณ์ว่าเรากับสามี เอ่อ เลิกกัน หรือว่ามีปัญหาอะไรกันเนี่ย คงไม่น่าจะกี่นาทีอะ เดี๋ยวเขาก็ไปพูดเรื่องอื่น นึกออกไหม สมมุติเรา เราบอกว่าเรากลัวคนนินทา ธรรมชาติของคนที่นินทา เขาไม่ได้นินทาเราคนเดียว เขานินทาคนไปเรื่อย มันเป็นอาชีพของเขา เขานินทาเรา เอ่อ เผลอๆสองนาที เขาเปลี่ยนไปนินทาคนอื่นต่อ ตอนแรกก็ สมมติเราเป็นเพื่อนร่วมงานเขา เขานินทาเราเสร็จ เดี๋ยวเขาก็ต้องนินทาป้าข้างบ้านเขา เดี๋ยวเขาต้องนินทา เอ่อ เรียกว่า เอ่อ นินทาเจ้านาย นินทาคนนู้นคนนี้ เขาไม่ได้สนใจเรื่องของเรามากนัก เพราะฉะนั้นเราอย่าไปกังวลเยอะ จริงๆภรรยาหลายคนที่เป็น เป็น โดยเฉพาะคนที่เป็น เอ่อ คนดีแล้วมีหน้าที่การงานดีนะ จะบอกกับครูว่ากลัวชาวบ้านนินทากลัวคน เขาไม่ตั้งหน้าตั้งตานินทาเราหรอก นะ ที่สำคัญคือเราเนี่ยจะต้อง เอ่อ ปกป้องหัวใจของเราเอง อืม ว่ามันไม่ใช่ความล้มเหลว มันไม่ใช่การเฟลอะไร เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเป็นครูนะ เอ่อ อดีตของครูอะ เมื่อก่อนที่ก่อนที่ก่อนที่ครูจะมาทำทางด้านนี้โดยตรงอะ ครูจะรู้สึกว่า เวลาได้ยินคำว่าหย่าร้าง นอกใจนะ ครูรู้สึกว่ามันบิ๊กดีลมาก เออ มันเหมือน เหมือน โอ้ ครูเข้าใจแล้วว่า เฮ้ย มันเหมือนฟ้าถล่มดินทลายนะคะ ครูรู้สึกว่า เฮ้ย คนเรามันจะต้องแบบเหมือนในละครสิ แต่งงานกันแล้วต้องแบบ เอ่อ อยู่กันจนแก่จนเฒ่าจนแบบว่า เอ่อ ที่เขาอวยพรกันเนาะ เอ่อ ที่ไม้เท้ายอดทองอะไรที่ว่าเนี้ย แต่พอมาอยู่ตรงเนี้ย ก็เลยมาเข้าใจว่า เฮ้ย หลายคู่มาก ที่ อยู่ไปแล้วก็ตอนหลังก็อยู่แบบทนๆ เพลนๆ เพลนๆ คืออยู่ไปเรื่อยๆ อยู่ไม่ได้ ไม่ได้รักกันแล้ว บางคนอยู่เหมือนเพื่อน บางคนอยู่แบบเซ็งๆ บางคนก็เนี่ยแอบไปคงไปคุยกับคนนู้นคนนี้ แล้วยิ่งยุคหลังๆเนี่ย คนยิ่งอ่อนเรื่องของศีลธรรม อืม ไม่สนใจเรื่องของบาปกรรม มันคนยุคใหม่เนี่ยไม่สนใจลูกเขาเมียใคร ครูงงมาก ยิ่งปีหลังๆที่ครูทำตรงนี้ประมาณสิบปีให้หลังครูงงมากเลยว่ามนุษย์เราเริ่มใกล้เคียงกับสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นที่ไม่ใช่สัตว์ประเสริฐแล้วอ่ะ คือผู้ชายบางคนไปมีเมียน้อย แล้วเมียน้อยก็มีสามี เดี๋ยวนะ มันจะมารุมมาตุ้มกันจริงๆมันจะเหมือนบางตัวที่แบบนะ มันแบบเฮ้ย อะไรอะ นึกออกไหม อืม มันไปแล้วนะ จริยธรรมมันไปแล้วนะคะ แต่ผู้หญิงเราทุกคน คนที่รักเดียวใจเดียว คนที่ซื่อสัตย์ต่อความรัก คนที่บูชาความรักเนี่ย ห้ามคิดว่าตัวเองโง่ คนดีไม่ใช่คนโง่ และเราคือสิ่งที่มีคุณค่า อะไรที่หายาก เรามีคุณค่า จำไว้ และการที่เขาไปมีคนอื่น ก็ไม่ได้แปลว่าเราเฟลหรือล้มเหลวอะไรนะคะ ความล้มเหลวคือความล้มเหลวของฝ่ายที่เขาไม่ซื่อสัตย์ เพราะเขาล้มเหลวตรงที่เขาไม่สามารถรักษาความซื่อสัตย์ รักษาเกียรติยศศักดิ์ศรีในตัวเขาได้ นั่นน่ะคือคนที่ล้มเหลว เออ ส่วน อ่า ผู้หญิงบางคนจะบอกครูว่า ทำไมอ่ะ เขาหมดรักได้ยังไง เขาหมดรักได้ยังไง ทำไมเขาไม่รักเราเหมือนเดิม ทำไมไม่รักกันแบบ เพราะว่า ไอ้ละดับฝันอีกละ ครูไม่อยากดับฝันนะ ไม่ ไม่อยากดับฝันคนที่มี เอ่อ โลกสวย เอ่อ หรือว่าเป็นทุ่งลาเวนเดอร์ อัน อันนี้จริงๆ โลกสวยเป็น เป็นสิ่งที่ดี เอ่อ ทัศนคติดีอะ สังเกตไหมครูจะพูดกับทุกคนว่าเราต้องมีทัศนคติที่ดี มีมุมมองที่ดี มองโลกในแง่บวก แต่มองโลกในแง่บวกกับโลกสวยไม่เหมือนกันค่ะ มองโลกในแง่บวกคือเรามองเห็นโอกาส แม้กระทั่งท่ามกลางวิกฤต อืม มองเห็นสิ่งดีๆ มองเห็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตดีขึ้น นั่นคือคนที่มองโลกในแง่บวกหรือทัศนคติดี ส่วนคนที่โลกสวยหมายความว่าคนที่รู้สึกว่าโลกมันน่าจะเป็นอย่างที่เราต้องการให้มันเป็น เช่น มันต้องเหมือนในนิทานสิ ความรักมันต้องเหมือนในนิทาน มันต้องเหมือนที่ฉัน เอ่อ ผู้หญิงบางคนนะ สังเกตไหมตอน ตอนเราเด็กๆ เราชอบแต่งชุดอะไร แต่งชุดเจ้าหญิง เออ เด็กผู้หญิงทุกคนอ่ะชอบแต่งชุดเจ้าหญิง บางคนก็ชอบ เอ่อ ชอบคิดว่าสักวันหนึ่งฉันจะได้เป็น เอ่อ ใส่ชุดเจ้าสาว ฉันจะเป็น เพราะว่า เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าชุดเจ้าสาวคล้ายชุดเจ้าหญิง ถ้าฉันเป็นเจ้าสาว แสดงว่าฉันเป็นเจ้าหญิงของใครสักคน เขาจะต้องรักฉันทนุถนอมฉันจะต้องดูแลฉันเหมือนกับในนิทาน อืม ในนิทาน ไม่ค่อยมีการหย่าร้าง ถ้าสังเกต ซินเดอเรลล่า เอย สโนไวท์ เอย นะ มันเป็นคู่รักในอุดมคติ ไม่เหมือนชีวิตจริง ครูจะพูดขำๆบ่อยๆกับเพื่อนๆบอกว่าคุยแบบเวลาที่ครูไปบรรยาย ครูจะบอกว่า เนี่ย รู้ป่ะ นิทานก็คือนิทาน ถ้าคนในนิทานเหล่านั้นมีตัวตนจริงๆ เรารู้ได้ไงว่าสโนไวท์มันจะไม่เล่น มันจะไม่เป็นกิ๊กกับสามีของซินเดอเรลล่า อย่าลืมนะ มันมีผู้ชายตั้งเจ็ดคน นึกออกไหม คือในความเป็นจริงอ่ะ ชีวิตในอุดมคตินะคะ มันจะ มันจะสวยหรูอ่ะ เออ เหมือนกับดูนิทาน โด เอ่อ โนบิตะ ใช่ไหม เอ่อ ดูการ์ตูนอ่ะ โนบิตะ โดเรมอนนะ จะสังเกตว่าแม่ของโนบิตะก็ไม่ได้เล่นชู้ เอ่อ พ่อของโนบิตะก็ไม่ได้มีเมียน้อย เออ ละครต่างๆก็จะเป็นแบบ เอ่อ สมัยก่อนอะนะ เอ่อ เราจะรู้สึกว่าคู่รักเนี่ยจะต้องแบบ อื้อหือ happily ever after อ่า สุขนิรันดร์ และความรักเนี่ยมันจะต้องสม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลาย ถามว่ามันมีไหมคนที่รักภรรยาเสมอต้นเสมอปลาย มีชีวิตแบบเหมือนเจ้าชายเจ้าหญิงในนิทาน คำตอบ มีค่ะ บอกเลย ครูไม่ได้ดับฝัน มีค่ะ แต่มีแต่ด้วยนะ คุณต้องโชคดีพอที่จะได้คนแบบนี้มาตั้งแต่แรกจ้ะ อืม ไม่ใช่ทุกคนไง เหมือนที่ครูบอกว่า บางคนบอกอยากถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ชาตินี้คงไม่ได้ถูก ยากเหลือเกิน แต่มันก็มีคนถูกไง เออ มีคนมาปรึกษาครูด้วย เออ ถูกหวย แล้วมีเป็นทุกข์หนักกว่าตอนถูก ตอนยังไม่ถูกหวยอีก เพราะลาภ อะไรนะ เขาเรียกทุกขลาภ เออ อันนี้เรื่องมันยาวเอาไว้ เดี๋ยววันหลังค่อยทำคลิป อ่า เรื่องอื่น คือครูกำลังจะบอกว่า คนโชคดีมีจริงๆ ที่ได้ผู้ชายที่รักเมีย เอ่อ เสมอต้นเสมอ เสมอปลาย เป็นคนดีแบบนั้น มีจริงๆ แต่เปอร์เซ็นต์ ก็อย่างที่บอกค่ะ ครูมักจะพูดเสมอว่าใครที่ได้คู่รักที่ดีเหมือนถูกหวย แสดงว่าไง คนถูกหวยมันมีน้อยค่ะ เออ ครูไม่ได้บอกให้มองโลกในแง่ร้าย แต่ครูจะบอกให้มองโลกตามความเป็นจริงว่าสิ่งที่เราเจออยู่เราไม่ได้สรวยที่สุดแล้ว ผู้หญิงหลายคนคิดว่าตัวเองซารวยที่สุดแล้ว คิดว่าโอ้โหในคนนู้นคนนี้ก็มีชีวิตรักที่ดีไม่เหมือนฉัน ฉันเฟล ฉันล้มเหลว ทำไมชีวิตรักฉันเป็นแบบนี้ ครูบอกได้เลยไม่ใช่ครูเอามาแฉนะ ครูทำงานตรงนี้มาสาม เกือบสามสิบปีเนี่ย ครูบอกได้เลยนะว่า หลายคู่ที่มาปรึกษาครูเนี่ย ผู้หญิงหลายคนที่มาร้องไห้ เพราะเขาพูดกับใครไม่ได้ เพราะครูเก็บความลับเขาอย่างดีไม่มีใครรู้เลย เออ บางคนเนี่ยครูบอกเลยครูไม่จำเป็นต้องบอกชื่อจริงครูด้วย อืม บอกแค่ปัญหาแล้วก็คุยกัน เก็บความลับเป็นอย่างดี แต่บางคนเขาไว้ใจเขาก็บอกครูแต่ครูก็ไม่บอกใครอยู่ดี เขาสามีนอกใจแบบนอกใจมาก และก็สามีสวมหน้ากาก หมายความว่าสามีดีต่อเธอต่อหน้าสาธารณชน เธอและสามีเป็นคนที่ เอ่อ เรียกว่าเป็นผู้ เป็น เป็นคนที่มีอิทธิพลณระดับหนึ่ง อืม ครูจะไม่บอกว่าวงการไหนใดๆทั้งนั้น เอาเป็นว่า ใครๆก็คิดว่าเนี่ยเป็นคู่รักที่ดี อืม ใช่ไหม ปรากฏว่าสามีมีเมียน้อย เออ มีมากกว่าหนึ่งคนด้วย เออ และสามีเนี่ย ปฏิบัติต่อเธอไม่ดีเลย ไม่ให้เกียรติเธอเลยนะ แต่เวลาต่อหน้า ผู้คนต่อหน้าลูกน้องต่อหน้าธารกำนัน สามีถือกระเป๋าให้ภรรยา สามีทำตัวให้เกียรติภรรยา ทุกคนมอง อุ้ยคู่นี้น่ารัก อืม แล้วเจอเยอะ อ่า บางคนนะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงานดีๆ ไปไหนมาไหนออกงานคู่กันตลอด อืม พอลงมาแล้วเป็นอีกคนหนึ่ง อย่างที่ครูเคยเล่าให้ฟังว่าผู้ชาย ดูแลภรรยาอย่างดี พูดจากับภรรยาเนี่ยโอ้โหคนแบบอุ้ยถือกระเป๋าแบบนะประคอง พอเข้าไปรถปิดประตูหันไปด่าภรรยา เมื่อกี้พูดอะไรไม่ไว้หน้าฉันเลยนะ แล้วด่าด้วยคำหยาบคายด้วย ภรรยาบันทึกเสียงมาครูฟังแล้วครูตกใจ เพราะว่าครูได้ดูคลิป ตอนที่คือเขาส่งมาให้ครูนะ ตอนที่ปฏิบัติต่อภรรยาต่อหน้าคนกับลับหลังคน เหมือนคนละคน ขอโทษ มีจริงๆจ้ะ มีจริงๆ ก็เหมือนบางคนที่แบบว่าดีกับคนนอก เออ แต่ร้ายกับคนในบ้าน นะ ที่ครูบอกแบบนี้ไม่ได้ประจาน แต่ครูจะบอกว่ามันมีคนอย่างนี้เยอะมากๆ เยอะมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คู่รักที่คุณบอกว่า เนี่ยคู่อื่นเขาดีดีดี คุณรู้ได้ยังไงว่าเขาดี คุณไม่ได้อยู่ตรงที่ครูอยู่ไง เออ คู่รักที่ดีเนี่ย คุณรู้ได้ไงว่ามีเอ่อร้อยคู่ มันจะดีร้อยคู่ เผลอๆเขาเฟลอะเกินครึ่ง เขาจะบอกเราหรือเปล่า เพราะเขาจะกลัวว่าเฮ้ยเดี๋ยวสังคมจะเนี่ยเขาก็คิดเหมือนที่เราคิดไงเขาก็คิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวสังคมจะวิจารณ์เดี๋ยวคนนั้นจะนินทาเฮ้ยเราอย่าให้ใครรู้เลยเขาจะว่าเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีหน้าที่การงานดีๆมีหน้ามีตาในสังคมเนี่ยยิ่งต้องรักษาภาพลักษณ์ ว่าความรักเขาดีเหลือเกิน เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรามองไปทางไหนก็อุ้ยคนนั้นก็คู่รักดีอุ้ยอยู่กันจนแก่จนเฒ่าคนนั้นจูงมือกันคนนี้ถือกระเป๋าให้กันดูสิเขาเป็นคู่รักที่แบบดูเขารักกันคุณรู้ได้ยังไงคุณไปอยู่หลังบ้านเขาหรือเปล่าคุณก็ไม่รู้ แต่ครูอะรู้ ครูเห็นมาเยอะมากเพราะฉะนั้น ไอ้เรื่องความรักในอุดมคตินะว่าเฮ้ยเขาจะต้องรักเราเท่ากันตั้งแต่แต่งงานใหม่ๆรัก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 กันแล้วไม่เบื่อเราเลยไม่ไปแอบคุยกับคนอื่นเลยไม่นอกใจเราเลย ไม่ได้มองว่าเราแก่ไม่ได้มองว่าอะไรอ๋อยาก บอกเลย อืม นะคะ ให้ทำใจที่บอกนี่ไม่ได้ดับฝันไม่ได้บอกว่าหุ้ยต่อไปฉันจะไม่ไว้ใจสามีฉันแล้วแสดงว่าสามีฉันมันต้องเป็นอย่างนี้แน่ๆเลยไม่ใช่ค่ะแค่บอกว่าอย่าคาดหวัง อย่าคาดหวังว่าใครจะรักเราเท่าเดิม เขารักเราตอนเราอายุยี่สิบ ตอนนี้ฉันยี่สิบ ฉันสามสิบฉันสี่สิบฉันห้าสิบสามีต้องรักเราเท่าเดิม นะ เพราะผู้ชายบางคนเขาเป็น shallow shallow แปลว่าอะไรแปลว่าตื้นเขินคือเป็นความคิดเป็นคนที่เป็นคน shallow คน shallow คือคนประเภทที่ว่าเรามองอะไรมองที่ appearance มองที่ภายนอก เออ เป็นคนที่คบใครเพราะผลประโยชน์เป็นคนที่มองอะไรตัดสินคนตื้นๆเออ บางคนจีบเราตอนที่เป็นแฟนกัน เพราะว่าเราสวย เออสังเกตไหมว่าผู้หญิงที่มีหน้าตาดีเชียร์ลีดเดอร์ดรัมเมเยอร์อะไรโอ้ยผู้ชายรุมจีบเยอะจะถามหน่อยผู้ชายรักเขาจริงๆสักกี่คนและจากประสบการณ์ที่ครูทำตรงนี้นะผู้หญิงสวยน่าสงสารที่สุด เพราะอะไรเพราะผู้หญิงสวยเนี่ยมันจะเจอผู้ชาย shallow เยอะมากอย่าลืม อย่าลืมว่าผู้ชาย shallow คน shallow หรือคนตื้นเขินชอบความสวยความงามชอบเอ่อคนสวยคนหล่อ เพราะฉะนั้นคน shallow จะจีบ ผู้ชาย shallow จะจีบผู้หญิงสวยๆ เพราะผู้หญิงสวยจะโดนผู้ชาย shallow เอาไปกินก่อนเลย ปัญหาคือไอ้ความสวยเขาอะแล้วยั่งยืนป่ะไม่ยั่งยืน สี่ซ้าห้าสิบเข้าไวทองโทรมโทรมยังไง พอไอ้ผู้ชาย shallow เจอผู้หญิงโทรมเจอเมียไม่สวยปั๊บไปมีเมียน้อยทันที มีเมียน้อยมีกิ๊กใครก็ได้แล้วเดินห่างกับเมียด้วยเพราะเมียไม่สวยละนี่ไงครูถึงบอกว่าชีวิตในอุดมคติ ไม่มีอยู่จริง ผู้หญิงไม่สวยได้เปรียบค่ะ จริงๆอันนี้อันนี้ไม่ได้พูดแบบอวยให้ผู้หญิงไม่สวยนะเพราะผู้หญิงไม่สวยเนี่ยผู้ชายที่ชอบผู้หญิงไม่สวยนะคะนั่นน่ะคือส่วนใหญ่จะเป็นรักจริงๆรักที่คุณสมบัติข้างใน อืม เพราะฉะนั้นต่อให้ก็ตอนตอนจีบมันมันก็ไม่สวยอยู่แล้วป่ะเพราะฉะนั้นถ้ามันแก่มันก็ไม่สวยไปกว่าบางแล้วจะรักกันมากขึ้นเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วผู้หญิงสวยอาภัพเอาไว้เดี๋ยวครูทำคลิปขึ้นมานะคะแล้วทำไงไม่ให้ผู้หญิงสวยอาภัพเพราะเราก็ต้องอย่าสวยอย่างเดียวสิเราต้องมีของเราต้องมีสีสันเราต้องมีชีวิตเราต้องมีพลังเราต้องมีความมั่นใจ และต้องมั่นใจว่าถ้าเขาไม่รักเราใครหมดรักเราช่างมัน เรารักตัวเองได้ มีพลังต้องสวยอย่างมีพลัง และอย่าเชื่อใครที่เจอสามีนอกใจใครที่อย่าเชื่อว่าฉันล้มเหลวฉันเฟลฉันนี่แบบโอ้โหชีวิตฉันนี่แบบว่าไม่เหมือนคนนู้นคนนี้คุณไม่รู้จักหลังบ้านใครหรอกชีวิตที่ดี happily ever after คนที่รักกันจนวินาทีสุดท้ายของชีวิต เป็นเรื่องที่หายากรักเสมอต้นเสมอปลายถ้าไม่มีส่วนใหญ่แล้วมันจะเบื่อกันอยู่แล้วค่ะแต่ว่าที่เหลือเนี่ยอยู่ด้วยหน้าที่อยู่เหมือนเพื่อนอยู่ด้วยความผูกพันอันนั้นต่างหากอยู่ด้วยความซื่อสัตย์อันนั้นสามารถอยู่กันได้จน นาทีสุดท้ายนะคะขอให้เราเชื่อว่าเราสามารถอยู่กันได้โดยไม่จำเป็นที่จะต้องหวานแหววและขอให้เราเชื่อว่าคู่รักของเราตัวเราไม่ได้ล้มเหลวโอ้เวลาในคลิปบอกว่าเอาเป็นว่าถ้าต้องการจะปรึกษาครูนะคะแอดไลน์มาจองเวลาครูได้ที่ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ ห้า หก หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะจ๊ะ